จิ้น ฟิล์มแจม แฟนคลับจีนทุ่มเงินแสนขึ้นป้ายบิลบอร์ด เรียกว่าทำเอาเป็นกระแสและคนดูอินไปตามๆกันสำหรับละครเรื่องคุณชาย ซึ่งไม่ใช่แค่ในไทยเท่านั้นที่ชื่นชอบ ยังมีแฟนคลับต่างประเทศที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีอีกด้วย กับคู่ของฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะ ที่ทำเอาแฟนๆจิ้นไปตามๆกัน แฟนคลับจีนสายวายจิ้นฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะขั้นสุด สายตรงถึงเอเจนซี่ไทย ทุ่มเงินแสนสั่งขึ้นบิลบอร์ดกลางกรุงเทพ รับกระแสคู่จิ้นจากละครคุณชาย แถมแฟนๆ ยังเฝ้ารอดูละครคุณชายติดขอบจอ ฉากเลิฟซีนของฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะ ที่จัดหนักจัดเต็มทำเอากระหึ่มโซเชียล จนแฮชแท็กคุณชาย อี พี สิบเอ็ด ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ข้ามวันข้ามคืนมาแล้ว ไม่เพียงแค่เท่านั้น ความแซ่บของฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะไม่หยุดอยู่แค่บนเรา ดังไกลไปถึงจีน ถึงขนาดแฟนคลับชาวจีนทุ่มเงินแสนขึ้นป้ายบิลบอร์ดกลางกรุงเทพที่สี่แยก เอ็ม บี เค เลยทีเดียว ก็คนมันรักมันชอบความจิ้นนี้อะเนอะจัดเต็มให้รู้ไปเลยว่าคนมันฟิน งานนี้ทั้งสองหนุ่มฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะมียิ้มกันแก้มปริบอกเลยค่ะว่าแฟนคลับน่ารักจริงๆ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ